ฮะมันนั่นก็เป็นพวก ตู้เฟอร์นิเจอร์พวกอะไรต่างๆที่แค่เขาเขียนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเขียนก็ทำนองเดียวกันหมดนี่แหละฮะ
ค่ะ
ผมก็ประเมินไปประมาณบางอย่างเราก็ไม่เขียนมาเพราะดูมันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ที่เขียนไปก็ประมาณ28,000ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
ซ่อมบ้านไปเท่าไหร่
แต่ความเป็นจริงซ่อมเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ผมทำไปแล้วก็ประมาณ หมื่นกว่าแล้วฮะ
10,000 กว่าบาท
ค่ะ
ครับ
50,000ตัวนี้มันรายละเอียดมันอีกเยอะอ่ะมันก็เลยแบบ
ครับ
ไม่รู้จะยังไง
เอาแต่เมินไปว่าประเมิน
คือตอนนี้มันสงสัยว่า มันทำไมมันไม่เท่ากันทำไม
ฮะ
ค่ะ
มันมีเหตุผลอะไรถึงประเมินอย่างนี้
ประเมินไปได้ประมาณ
อืม
28,000 ใช่ไหมฮะที่เสียหายไปแล้วก็กำลัง
ครับผมครับ
ค่ะ
ซ่อมอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่หมด
อืม
ฮะ
ครับ
แต่ประเด็นที่สงสัยนะวันนี้คือว่า
ไม่เท่ากัน
ส่วนต่างที่เหลือเนี่ยทำไมไม่เท่ากันแล้วหายไป
นะ ครับ
ได้ส่วนต่างมากมายเหลือเกิน
ไหน ค่ะ
ฮะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะติดต่อท่านผอ.เขตสายไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะได้
สายมาหรือยังคะเดี๋ยวทีมงานให้ทีมงานติดต่ออยู่นะคะ
ครับผมครับเดี๋ยว ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
ครับครับ
ได้คำตอบก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะคะ
ครับ
ฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะผอ.คะ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ผอ.คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผอ.สุวิทย์รัศมีแพทย์ใช่ไหมฮะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้อำนวยการเขตสายไหม
ค่ะ ค่ะมีลูกบ้านเนี่ยมีคนประชาชนในเขตสายไหมนะคะอยู่บ้านเลขที่
ครับ
109/252 พหลโยธิน 52 คลองถนนสายไหมค่ะผอ.คะได้เงิน
ครับผม
มีปัญหาเรื่องของเงินช่วยเหลือน้ำท่วมที่ได้เนี่ยประมาณ 2,900 บาทเท่านั้นไม่ประมาณเท่านี้เลยจริงๆนะคะไม่ได้มากกว่านี้แล้วไปยื่นคำร้อง
แต่
ไว้แต่ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยต่างกันมากเลยหลายๆหลังที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย 25,000 หรือว่า 10,000 ก็ ประมาณนี้จำนวนเท่านี้นะคะ
ครับ ครับก็เลยอยากจะถามว่า มีมาตรฐานอะไรในการคิดเงินช่วยเหลือ ครั้งนี้ครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนของมาตรฐานของเงินช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราให้ ทางประชาชนชาวบ้านเนี่ยนะฮะมายื่นคำร้องนะครับ มายื่นคำร้องแล้วเราก็จะมีมาตรฐานที่เราจะชดใช้นะฮะก็เกี่ยวกับเรื่องโครงสร้าง
ค่ะ
นะฐานรากนะครับเกี่ยวกับเรื่องพื้นนะครับผนังนะครับ
นะ อืม
ประตูหน้าต่างบันไดวัสดุมุงหลังคาหรือว่าและก็สุขภัณฑ์นะครับทีนี้ลักษณะการเขียนคำร้องเนี่ยนะฮะ ในช่วงที่ประชาชนเขียนคำร้องเนี่ยนะฮะอาจมีการ
ครับ
ที่ทางประชาชนไม่เข้าใจนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นนะก็จะเป็นช่วงที่หลังจากน้ำท่วมนะฮะแล้วก็มีความสับสนนะครับประชาชนเนี่ยอาจจะเขียนคำร้องไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยจะเขียนคำร้องอย่างไรนะครับ
อืม ครับ
แล้วขณะนั้นเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ วุ่นวายยุ่งเหยิงกันไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามีประชาชนจำนวนมากนะครับทางเราก็
ค่ะ
อาจจะ รับไม่คือพูดง่ายๆว่าอธิบายกับประชาชนไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่า ประชาชนมีจำนวนมากนะครับ
ครับ
ก็อาจผมคิดว่าน่าจะเกิดจากตรงนี้นะครับ
อืม
เมื่อเห็นต่างบ้าน ต่างเจ้าหน้าที่เขียนคำร้องต่างกันนะครับ
ครับ
โดยที่ยังไม่มีเวลาพอเพียงนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาดูรายละเอียดก็อาจจะเกิดความไม่เท่าเทียมกันนะครับ
อืมครับ
ค่ะ ผอ.
น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
กำลังจะบอกว่าตกหล่นเหรอคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ ทางสำนักงานเขตก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับตอนนี้ก็มีการมายื่นนะครับ คำคัดค้านนะครับซึ่งเราก็ได้รวบรวมนะฮะแล้วก็ส่งเรื่องเนี่ย เข้าไปที่หน่วยกลางของเราคือทางสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับแล้วทางนั้นก็กำลังพิจารณาอยู่ครับครับ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะกรณีของคุณเลิศศักดิ์เนี่ยถือว่าตกหล่นใช่ไหมคะผอ.คะ
อะไรนะครับไม่ได้ยินเลยครับครับ
กรณีของคุณเลิศศักดิ์เนี่ยถือว่าตกหล่นใช่ไหมคะ
ไม่ได้ตกหล่นครับคือถ้าได้เงินแล้วเนี่ยถือว่าไม่ตกหล่นครับเพียงแต่ว่าจะต้องถ้าคุณเลิศศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
มายื่นคำคัดค้านนะครับเราก็จะตรวจสอบให้นะฮะ
ครับ ฮะ
อ๋อ
ว่า
ครับ
อาจจะได้ไม่ตรงนะครับหรือว่า
อืม
อืม
คำร้องเนี่ยไม่ตรงกับความเสียหายนะ
เป็นเรื่องรายละเอียดการเขียนคำร้องที่ไม่ได้ตกหล่นแต่ว่าการเขียนคำร้องเนี่ยอาจจะไม่ได้ระบุรายละเอียดหรือการประเมินด้วย
การประเมินมั้ยการประเมิ
ครับใช่ครับอาจจะ
นเงินว่าความเสียหายใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ ระบุรายละเอียดเท่ากับบ้านข้างเคียงที่ได้เต็มครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับบางบ้านอาจจะบอกว่าประตูเสียหายหน้าต่างเสียหายแต่บางคนบอกว่าฐานรากบ้านฉันจะพังอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่แหละครับนี่แหละพื้นบ้าน
ไอ้ฐานรากมันก็ต้องแพงกว่าประตูหน้าต่าง
ที่ส่วน
อืม
ใช่ไหม
ใหญ่ที่จะพบก็คือพื้นบ้านเพราะบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจว่าเอาพื้นบ้านเขาเขียนได้
อืม
ค่ะ
ครับครับ
นะครับแล้วก็บางทีเนี่ย
อืม
พื้นบ้านเสียหรือไม่เสียยังไม่รู้น้ำยังลงไม่หมดอะไรลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจ่ายเงินไปครบยังครับที่ ปีกว่าๆที่ผ่านมานี้ ตอนนี้ส่วนใหญ่
ที่ยื่นนะฮะแล้วก็เราก็มีเช็คออกมานะครับ
จะจ่ายแล้วใช่ไหม ครับ
ทั้งโอนทั้งเช็คเนี่ยนะจ่ายหมดแล้วครับแต่ว่า
ค่ะ
ยังมารับเช็คเนี่ยยังไม่ครบครับเรา
ยังไม่หมดฮะ
อืม
ก็พยายามติดตามอยู่นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่ยื่นไว้ที่เขตสายไหมก็ไปรับเงินได้เลยสิ้นเดือนนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับมีประกาศครับเราทางเรามีประกาศรายชื่อครับก็มาได้เลยมาตรวจสอบ
ครับ ก็ประกาศทางรายการผมด้วย
ค่ะเดี๋ยวประกาศผ่
ได้เลยครับที่ยื่นเอาไว้นะครับ
ประกาศทางรายการนี้เลยก็ได้นะฮะ
านลุงแจ่มออนแอร์ด้วยเลยนะคะ
จะบอกชาวบ้านว่าไงบ้างฮะ ท่านจะบอกชาวบ้านยังไงฮะให้ไปรับเงินได้ใครที่ไปร้องเรียนไว้ให้ไปตรวจสอบ
หมายถึงรุ่น ยื่นตั้งแต่รอบแรกครับที่มีรายชื่อ
อ่า ครับ
ค่ะ
แต่ส่วนที่มายื่นคำร้องคัดค้านเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ค่ะ
ขอให้ทางชาวบ้านสายไหมรอสักหน่อยครับเพราะว่าทางเรา
ค่ะ
อืม
กำลัง
อืม
ประสานงานนะครับ
อ๋อ
ครับ
ไปข้างในและข้างในเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับท่าน
ครับ
ปลัดกรุงเทพมหานครท่านผู้อำนวยการสำนัก ท่านรองปลัดเนี่ยก็
ตรวจเต็มที่ อืม
ดูแลเรื่องนี้อยู่อย่างใกล้
ฮะ
ค่ะ
ชิดนะครับ
จะได้ในช่วงไหนคะสำหรับคัดค้าน
แล้วก็ประสาน
อืม
ท่านผอ.คะจะได้ในช่วงไหนคะสำหรับการยื่นคัดค้าน
ฮัลโหลครับ คือตอนนี้มันก็เป็นขั้นตอนทางเอกสารที่เรากำลังติดต่ออยู่
อืม
ทางกรมนะครับที่ทางสำนักงานเขตสายไหมประสานไปที่สำนักนะครับสำนักก็มีนโยบายว่าท่านผู้ใหญ่เนี่ยจะกำลัง
ค่ะ
มีหนังสือนะครับประสานไปที่กรมนะครับเพื่อที่จะขอให้ทบทวนนะครับในอำนาจหน้าที่ของกรมว่าจะทบทวนได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เขต
แล้วถ้ายังได้หรือไม่อย่างไรแล้วเราก็ยังมี
อืม
ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับที่ทางสำนักเนี่ยกำลังจะพิจารณาที่จะเสนอนะครับที่จะตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้อยู่ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอรอสักครู่แล้วในช่วงที่รอนี้ก็สามารถที่จะมาประสานกับทางเขตอยู่ได้เป็นระยะระยะนะครับทางเราจะติดตามให้ครับ
ทั้งหมด ครับ ครับทั้งหมดเขตของท่านที่เดือดร้อนเนี่ยมีประมาณสักกี่คนฮะแล้วก็ใช้งบสักเท่าไหร่ไปแล้วฮะ
ทั้งหมดเลยนะครับที่มายื่นนะครับ
อืม ครับ
รอบแรกนะครับรอบแรก 12,606 รายครับ
อืม ครับ
รอบต่อมาก็ประมาณ14,477
ค่ะ
รายครับ
26,000ประมาณ26,000คน
ครับครับผม
อืมใช้
ค่ะ
ครับผม
งบเยอะไหมครับท่านครับ
งบ
ความเสียหายเยอะไหม
โอ้เยอะเยอะเยอะมากเลยพอดีงบประมาณไม่ได้รวมไว้ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
ประมาณร้อยกว่าล้านครับ
ยัง
ร้อยกว่าล้านอืมครับ
ค่ะในส่วนที่ยังอาจจะมีตกค้างถ้าไม่ใช้คำว่า ถ้าอาจจะมีตกค้างหรือการเขียนกรอกนะคะแบบฟอร์มการขอความช่วยเหลือเนี่ยแต่ก็ยังมีงบที่จะ
ครับ
นำไปให้คนที่ยังไม่ได้
อ๋อเรื่องทางงบเนี่ยไม่มีแล้วครับเพียงแต่ว่าจะต้องขอไป
งบจบแล้วอืม เพิ่มเติม
ที่กรมนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีหนังสือประสานขอไปที่กรมนะครับว่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
ทางกรมเขาจะมี
ครับ
งบที่จะสามารถกลับมา
ค่ะ
ดูแลได้หรือไม่ครับ
ค่ะ
ไม่มีม็อบแล้วใช่ไหมฮะท่านครับ
ผมครับ
ไม่มีม็อบเหมือนดอนเมืองใช่ไหมฮะ ที่สายไหมเนี่ย มีไหมฮะไม่มีใครมาประท้วงเหมือนที่ดอนเมืองใช่ไหม
มันไม่มาที่เขตนะครับครับ
ไม่มีใช่ไหม ครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่ากรณีถามแทนคุณเลิศศักดิ์เลยอย่างนี้มีโอกาสจะได้เท่าๆกับเพื่อนบ้านไหมคะ
ครับ
<laughs> ทางเขตตอบไม่ได้ครับเผอิญเป็นอำนาจหน้าที่อยู่ที่กรมนะครับแล้วก็ที่กรุงเทพมหานครแต่
ครับ
อืม
ทางเขตไม่ได้นิ่งนอนใจครับดูแลให้ประสานให้ครับครับ
ค่ะ ทางเขตก็ต้องรอไปทางกรมอีกทีหนึ่งด้วย
ครับ
ใช่
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับผม
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่ายังไงฝากด้วยนะคะเพราะว่าเขาเดือดร้อนเท่ากันแล้วก็เป็นนโยบายนะมาจากทางภาครัฐด้วยนะ
ครับเข้าใจครับทางเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตเองแล้วก็ท่าน
อืม
ปลัดกรุงเทพมหานครทางกรุงเทพมหานครเองก็ เข้าใจครับพยายามดูแลอยู่ครับตอนนี้นะครับ
อืม ค่ะ เป็นสิ่งที่เขาต้องได้นะแต่ว่ายังไงต้
ก็ดูตามข้อเท็จจริงไป
องดูตามข้อเท็จจริงด้วยฝากท่านผอ.ด้วยนะคะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับท่านผอ.ครับ
ขอบพระคุณค่ะค่ะผอ.
ครับผมครับผม
สุวิทย์ รัศมีแพทย์นะคะผู้อำนวยการเขตสายไหมก็บอกว่าเป็นเรื่องของการไม่ได้ตกหล่นแต่ว่าเขียนแบบฟอร์มอาจจะมีความไม่เข้าใจแต่ประเด็น
ก็ต้องไปพิจารณากันว่าเป็นไง
ไม่อยู่ที่ตรงนี้ถ้าเขาเสียหายก็ต้องจ่ายเพราะว่าเป็นนโยบายที่รัฐบาล นะสั่งกันมาแล้วต้องให้นะคะ
ครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วก็ไปช่วง 2
เดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องขายของแล้วไม่ได้เงินนะคะ
ครับ